สวัสดีค่ะวันนี้เจอกันอีกแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่รับชมคลิปแล้วก็ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกคอมเมนต์แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามคลิปวันกับคูเปอร์นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับวันแล้วก็คูเปอร์ <laughs> อ้าว ทำไมเอาวันนี้มาโชว์ลูกสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับหน่อย ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่เอ็นดูเราสองคน <laughs> เป็นยังไงบ้างทุกคนสบายดีไหมวันนี้ บ้านวันหิมะตกนะคะ อากาศเย็นๆก็ดูแลสุขภาพนะคะ ขอให้ทุกคนที่รับชมคลิปวันกับคูเปอร์มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็โชคดีกันทุกคนเนาะวันนี้ก็จะมาในเรื่องของ IRS ที่เขามีการเตือนนะคะ แล้วก็มาในเรื่องของ คาดการณ์ของ COLA ปีหน้าปี 2026 นะคะ ว่าจะเป็นยังไง มาเริ่มในเรื่องของกรมสรรพากร IRS กันนิดหนึ่งนะคะ จะทำอย่างไรหากคุณได้รับข้อความจาก IRS หรือกรมสรรพากรเกี่ยวกับเงินกระตุ้นเศรษฐกิจ 1,400 ดอลลาร์ อาจเป็นการหลอกลวงก็ได้นะทุกคนมาดูกันนะคะ ก็กลุ่มมิจฉาชีพนะคะ มักฉ้อโกงประชาชนในช่วงฤดู เสียภาษีหรือการเก็บเกี่ยว หรือการจ่ายภาษีในช่วงนี้นะคะ โดยหนึ่งในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบ่อยที่สุดก็คือ มีการตรวจสอบพบตลอดทั้งปี 2025 นะคะที่เกิดขึ้นหลังจากที่กรมสรรพากร IRS เนี่ยประกาศเรื่องการจ่ายเงินกระตุ้นเศรษฐกิจจำนวน 1,400 ดอลลาร์ พวกมิจฉาชีพนะคะส่งข้อความเพื่อขอข้อมูลส่วนตัวจากผู้เสียภาษีโดยสัญญาว่าจะจ่ายเงินผลกระทบทางเศรษฐกิจจำนวน 1,400 เหรียญสหรัฐนะคะ คุณมีสิทธิ์ได้รับเงินชดเชยผลกระทบทางเศรษฐกิจจำนวน 1,400 เหรียญ โปรดระบุข้อมูลส่วนตัวที่ถูกต้อง เราจะฝากเงินจำนวนดังกล่าวเข้าบัญชีธนาคารของคุณ หรือส่งเช็คกระดาษนะคะ paper check นะคะ ให้คุณภายใน 1-2 วันทำการ ข้อความดังกล่าวนะคะ ระบุ ซึ่งรวมถึงลิงก์ของกรมสรรพากรปลอมนะคะ ที่พยายามล่อลวงให้ผู้คนคลิกลิงก์ดังกล่าว เพื่อรับคำสัญญาที่เป็นเท็จเนื่องจากการชำระเงินดังกล่าวดำเนินการผ่านการฝากเงินโดยตรง โดยอัตโนมัติ และไม่จำเป็นต้องมีเอกสารใดๆเพื่อรับเงินดังกล่าว IRS ได้จ่ายเงินให้แก่ผู้เสียภาษีที่ไม่ได้เรียกร้องเครดิตเงินคืนการฟื้นฟูจากการยื่นภาษีประจำปี 2021 ซึ่งเป็นเครดิตคืนสำหรับบุคคลที่ไม่ได้รับการชำระเงินผลกระทบทางเศรษฐกิจ EIP 1 รายการหรือมากกว่านั้น ซึ่งเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเช็คกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงปีนั้นนะคะ การกระทำฉ้อโกงเหล่านี้ตั้งแต่การส่งอีเมลทำให้เข้าใจผิดไปจนถึงการเรียกร้องเครดิตภาษีโดยไม่เหมาะสม มักมีความรุนแรงมากขึ้นในช่วงฤดูเสียภาษี แม้ว่าการกระทำดังกล่าวอาจเกิดขึ้นได้ตลอดทั้งปีก็ตาม คุณควรทำอย่างไรเมื่อคุณได้รับข้อความเหล่านี้ เมื่อไม่กี่วันก่อนนี้นะคะ IRS ได้ออกการแจ้งเตือนเกี่ยวกับการ phishing แล้วก็การส่งข้อความสั้นเป็นภัยคุกคามที่เกิดขึ้นบ่อยที่สุด และ Better Business Bureau นะคะก็ได้เข้าร่วมในการเตือนว่า หากคุณได้รับข้อความที่สัญญาว่าจะได้รับเงินกระตุ้นเศรษฐกิจ 1,400 เหรียญดอลลาร์นะคะ อย่าหลงกลเหยื่อล่อที่พยายามจะขโมยข้อมูลที่เป็นความลับ จากนั้นควรลบข้อความแล้วก็เลือกรายงานขยะหรือรายงาน phishing ตามการตั้งค่าของโทรศัพท์ อันนี้ NBC ยังแนะนำให้ส่งต่อข้อความหลอกลวงเหล่านี้ไปยังอีเมล phishing@irs.gov และรายงานไปยัง BBB Scam Tracker ที่ bbb.org/scam tracker นะคะ แนะนำให้ตรวจสอบประกาศของ IRS หลีกเลี่ยงการคลิกลิงก์แล้วก็สงสัยเมื่อมีการขอความเร่งด่วน เพราะถือเป็นกลอุบายของพวกหลอกลวงนะคะ อันนี้ก็เป็นประกาศของ IRS ในการระมัดระวังนะคะในการรับข้อความต่างๆจาก IRS ซึ่งเป็นข้อความแบบปลอมนะทุกคนยังไงก็อย่าไปคลิกนะคะ ซึ่งจริงๆ IRS เขาไม่ส่งอย่างนั้นมาอยู่แล้วนะคะ ก็ขอให้ทุกคนระมัดระวังในเรื่องนี้ด้วยนะคะ ต่อไปก็มาในเรื่องของการปรับค่าครองชีพของประกันสังคม COLA นะคะสำหรับปี 2026 ก็ได้รับการอัปเดตแล้วนะคะ ก็ถือเป็นข่าวแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะทุกคน เพราะว่าแค่เป็นการคาดการณ์นะคะ ว่าจะขึ้นประมาณเท่าไหร่ในปี 2026 นะคะ น่าเสียดายนะคะที่ผู้รับผลประโยชน์มีแนวโน้มที่จะได้รับการปรับเงินเดือนที่เพิ่มขึ้นเพียงเล็กน้อยนะคะในปีหน้า Senior Citizen League นะคะซึ่งเป็นกลุ่มรณรงค์ที่ไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใดก็ได้ปรับลดการคาดการณ์ COLA สำหรับปี 2026 ลงเหลือ 2.2% เมื่อไม่นานนี้นะคะ พนักงานที่เกษียณอายุไม่ได้รับการปรับเงินเดือนเพิ่มขึ้นในระดับที่น้อยกว่านี้ตั้งแต่ปี 2021 แต่ผู้รับผลประโยชน์อาจมีข่าวร้ายกว่านี้เขาว่าอย่างนี้นะคะ การคำนวณทางคณิตศาสตร์ที่เขาทำกันนะคะ ก็คือการนำ CPIW ไตรมาสที่ 3 ของปีปัจจุบัน กรกฎาคมสิงหากันยานะคะ แล้วก็มาหารด้วย CPIW ไตรมาสที่ 3 ของปีก่อนหน้านะคะ แล้วก็เปอร์เซ็นต์การเพิ่มขึ้นจะกลายเป็น COLA ในปีถัดไป ตัวอย่างเช่นนะคะ CPIW เพิ่มขึ้น 2.5 ในไตรมาสที่ 3 ของปี 2024 ดังนั้นสิทธิประโยชน์ประกันสังคมจึงได้รับ COLA 2.5% ในปี 2025 อัตราเงินเฟ้อ CPIW วัดได้ 2.7% ในเดือนกุมภาพันธ์ ลดลงจาก 3% ในเดือนมกราคม ส่งผลให้ Senior Citizen League เนี่ยปรับลดการคาดการณ์ COLA ปี 2026 จาก 2.3% เหลือ 2.2% แต่เพียงแค่นั้นนะก็ไม่ใช่ปัญหาแล้วนะทุกคน เพราะว่า COLA ชดเชยให้ผู้รับผลประโยชน์จากราคาที่สูงขึ้น พูดอีกอย่างก็คือขนาดของ COLA ไม่เกี่ยวข้องตราบใดที่มันเท่ากับอัตราเงินเฟ้อ อย่างที่เราทราบกันนะคะ COLA เนี่ยจะออกมาอย่างเป็นทางการสำหรับปี 2026 เนี่ยไม่สามารถระบุได้จนกว่าจะมีข้อมูล CPIW สำหรับไตรมาสที่ 3 ซึ่งจะไม่เกิดขึ้นจนกว่าจะถึงเดือนตุลาคมปี 2025 นะคะ ซึ่งหมายความว่ายังมีเวลาอีกมากนะคะที่จะมีการเปลี่ยนแปลงแนวโน้มเงินเฟ้อ แต่จากสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ การคาดการณ์ COLA 2.2%โดย Senior Citizen League เนี่ยถือว่าต่ำเกินไปนะคะ ดังนั้นระบบประกันสังคมจึงมีแนวโน้มที่จะสูญเสียอำนาจซื้อในปีหน้า ซึ่งถือเป็นข่าวร้ายสำหรับคนทำงานที่เกษียณอายุแล้วต้องพึ่งพาสวัสดิการของประกันสังคมนะคะ เพื่อให้มีรายได้เพียงพอต่อความจำเป็น อันนี้วันก็เอาข่าวเล็กๆน้อยๆมาบอกทุกๆคนนะคะ เกี่ยวกับค่าครองชีพ COLA แล้วก็กรมสรรพากร โอเคค่ะทุกคนคลิปนี้วันก็มาเท่านี้นะคะ ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆค่ะ คลิปนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ